สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้พี่น้องมาส่งมันหมักยีดเพิ่นพี่น้องทางอัน พังโคนอำเภอพังโคนเด้อพี่น้องเด้อ มาส่งเพิ่นเลี้ยงงัวพี่น้อง เดี๋ยวจะมาคุยกับเพิ่นพี่น้องมาสอบถามว่าแนวทางการเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงจังได
ได้ท้อง3 เดือน
ครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณพ่อหยังเนาะชื่อเนาะ
ชื่อไสววุฒิสารครับ
คุณพ่อสวัยเนาะ
ครับ
เลี้ยงงัวในดนแล้วไปตา
เลี้ยงมาได้ห่วยจัก30 ปีเสียอายุครับ
โอ้30 ปีแล้วเลี้ยงอยู่นี่ละ
ครับเลี้ยงอยู่นี่แหละครับ
แต่ก่อนเขาอยู่ไสแต่ก่อน
แต่ก่อนท่านอยู่บ้านมงไคอำเภอพะนา
โอ้ทางพะนาเนาะ
ครับ
ก็เลยมาอยู่พี่มาซื้อที่บ่ตาทางพี่บ่
มาอยู่พี่เมียผัดคนทั้งนี้ก็เลย
โอ้มาอยู่พี่
มาอยู่พี่ซื้อที่ทั้งพี่
ซื้อที่อยู่พี่แต่มาพี่ก็เลี้ยงงัวเลย
มาก็เลี้ยงงัวตลอดเลย
เลี้ยงมาได้ เกือบ 40 ปีแล้ว
ห่วย เกือบ40 ปีแล้ว
มาใหม่ๆเลี้ยงจักโตตา
มาใหม่ๆก็ เลี้ยงควายแต่เขาเลี้ยงควายบ่ทันเลี้ยงงัวครับ
โอ้เลี้ยงควายก่อน โอ้เลี้ยงควายซะก่อนเป็นไดควาย
เลี้ยงควายก่อนควายก็โอ้ขายดี
ขายดีเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังคือเก่า
เดี๋ยวนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่คือเก่าครับ
โอ้ยังเลี้ยงคือเก่าเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องที่เพิ่นเลี้ยงข้างหลังเป็นที่อันเศรษฐีเนาะ
ครับ
<laughs> เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นปล่อยว่างไว้เนาะ
ที่เศรษฐีที่อยู่เฮือน ครับ
เฮาก็เลี้ยงได้ประโยชน์ย้อนอยู่
เขาก็ได้ประโยชน์นำมาได้ล่ามงัวล่ามควาย
เดี๋ยวนี้เฮามีจักตัวงัวเฮา
เดี๋ยวนี้มีอยู่นี่ สี่ตัวครับ
4 ตัวหม้องอื่นก็มีอีกอยู่หรือขออื่นมีบ่นี่
อยู่หน้าก็ มีอีกสามตัว
โอ้อยู่หน้าเฮาอยู่ทางไหนนี่
หน้าก็อยู่หมู่11บ้านดอนตาลเนี่ยครับ
โอ้อยู่บ้านโนนตาลพุ่นเนาะโอ้มีหลายหม่องเนาะ
ครับ
บ้านตอน
อยู่บ้านโนนตาลพุ่นเนาะ
อยู่
อยู่ไสซาเห็นอยู่บ่
ทาง
อยู่ใกล้อัน
เขาหรือว่า
ร่องอุทิศนะ
ร่องอุทิศโอ้อยู่ใกล้ๆกับร่องอุทิศเนาะ นี่พี่น้องเป็นงัวเล่เด้เนาะแม่นี่เนาะ
ครับไม่นี่เล่ครับ
เล่พี่น้อง
เล่25%ให้ลูกงามครับ
ยืนเล่ 25 โอ้
ลูกหนึ่งขายได้ 30,000ครับขายทุกปีครับ
ขายทุกปีลูกมันนี่ โอ้อันยืนคอกเฮานี่มันมีสองแม่ใหญ่บ่แม่หลักๆมัน
แม่หลักๆมันอันนั้นครับ
หึ
อันนี้มาใหม่หาก็ได้
โอ้แต่ก่อนเลี้ยงแบบนั้นบ่
ครับ แต่ว่าเลี้ยงแบบนี้ห่วย
มันเป็นจังได๋เลี้ยงแบบนั้นคือจะได้แบบนี้มาเลี้ยง
ไปเห็นเบิ่งอยู่ใน YouTube แล้วห่วย หางามๆมาเลี้ยงเบิ่งก่อนนะ
โอ้หางามๆใหญ่ๆมาเลี้ยงเบิ่งนี่เนาะอันนี้มันน้อยเนาะ
ครับ ครับ อันนี้มันน้อย
ขาย4ตัวก็บ่พอตัวเดียวตัวนึง
โอ้ยบ่ทอตัวนี้ตัวหนึ่ง
<laughs> ได้มาใหม่ได้มาหลายปานใดแม่นี่
แม่นี่ แม่กับลูกนี่5,900ครับ
โอ้
59,000
59,000ซื้อมาดนแล้วบ่ตา
เลี้ยงมาได้กว่าปีหนึงแล้วครับ
โอ้ปีนึงแล้วลูกเพิ่นขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว ขายลูกมัน30,000
30,000 59,000ก็สิเหลือแม่อยู่บ่หลายเนาะ
เออแม่มัน 29,000
แม่ก็ม่านอีกแล้ว
แม่ก็ม่านได้3 เดือนแล้ว
โอ้ม่าน3 เดือน ก็รอคลอด
โตโคตร
บัดนี้แม่นี่เด้ตาแม่นี่
แม่นี่ก็ ซื้อมาอัน 52,000ครับ
โอ้ซื้อมา52,000เนาะแม่นี่เนาะ52,000ก็เป็นเล่คือกันเล่บ่
เละเละเละ
เล่เลือด25เนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง
นี่
มาได้ลูกน้องเฮาจักโตบัดนี่
อันเพิ่งท้องนี่แหละครับท้องเดี๋ยว6 เดือน
โอ้พึ่งท้องซื้อมาใหม่
ซื้อมาใหม่
ซื้อมาหลายปานใดแม่นี่
ซื้อมา52,000
52,000ตัวเดียวนี่
ครับ
แม่ลูก
กับลูกครับแม่กับลูก
โอ้ลูกติดมา
ลูกติดมา
แต่ว่าลูกขายไปแล้ว
ขายไปแล้วขายลูกมัน20,000
20,000ก็เหลือแม่อยู่ 52,000 32,000
อยู่ 32,000ครับ
โอ้ก็มีได้ลูกอีกแล้ว
ครับท้องอีกแล้ว
ได้6 เดือน
คือว่าลูกมันออกมาน่ะใหญ่พอขายเลย
ครับคันจะเป็นตัวผู้นี่เขาขาย
โอ้หันตัวผู้นี่พอขายบ่เอาไว้มันหนักคอกเนาะ
เลย ครับมันแย่ง
มันแย่ง
นมแม่มัน
อาหารนมแม่มันแน่
สุขภาพแม่มันสิ
แต่ว่าหันเป็นตัวแม่น่ะเอาไว้เป็นแม่บอกเนาะ
โทรม ครับ
นี่พี่น้องอันแต่ว่าก่อนน่ะก็เลี้ยงอันนี้น้อยน่ะเนาะพันธุ์น้อยๆน่ะ
แต่ก่อนเลี้ยงแบบนั้นแล้วครับ
อยู่บ้านดอนตาลนั่นพันธุ์น้อยๆน่ะบ่หรือพันธุ์ใหญ่คือกัน
ก็ลูกซุ่มนี่แหละครับลูกแม่นี่แหละน้อยๆนี่แหละ
โอ้ลูกซุ่มนี่ไผเลี้ยงให้อยู่พุ่น
ก็ลูกชายครับ
โอ้ลูกชายไปอยู่พุ่น
มันก็ไปลามแล้วก็เขามา มือละลัก
บ่
<laughs>
<laughs> อันนี้ในเมืองเนาะในกลางเมืองพังโคนนี่พี่น้องแต่ว่าก็ยังเลี้ยงได้อยู่
อันนี้ในกลางเมืองแล้ว ครับ
แต่ว่าบ่เลี้ยงตั้งแต่งัวควายก็มี
ควายก็มีครับ
โอ้ควายงาม
ควายงาม
ไกลบ่มองเฮาไปเบิ่งนี่
นี่ประมาณใกล้ๆนี่ครับ
พอกิโลบ่พอ 100 เมตรบ่
อันจัก
เนี่ย
300 เมตรนี่แหละครับ
โอ้ย่างไปเบิ่งนี่ขี่รถไปเนาะ
ครับที่เอารถไปจอดอยู่
ไป ครับไปพี่น้องพาเพิ่นจะพาไปเบิ่งควายงามเพิ่นควายสูง142พี่น้องเลี้ยงทั้งงัวทั้งควาย
ครับพากันเลยครับ
โอ้ ดินเฮาเนาะตาเนาะนี่เนาะ
ครับ
ซื้อแต่สมัยมาอยู่ใหม่ๆพุ่นเนาะ
ครับแต่มันอยู่ใหม่ๆคนละครับ
โอ้ซื้อหลายปานใดล่ะตานี่หม้องนี้ตะกี้บ่แพงปานใดหรือ
เมื่อกี้นั้นซื้อ100,000อันนี้กับอันนี้นำ
โอ้มีอันนี้ก็แม่น
ครับ
ปาดพี่น้อง
อันนี้ให้ลูกสาว
ลูกสาว
อันนี้
อันนี้
ลูกชาย
ลูกชาย
คนน้อย
นี่พี่น้องควายเพิ่น มันเป็นควาย แม่บ้านๆบ่ตา
<laughs> แม่อัน ผสมเทียมมาเด้อครับ
โอ้แต่
แม่นั่น แม่
เป็นมูลาบ่
เออ
ออก
เป็น
มูลาเนาะ
บ่เป็น
บ่ เป็นไทยบ่
ว่าลูกแชมป์ว่าซั่น
โอ้นี่บ่
ครับพ่อมันเป็นแชมป์
พ่อเป็นซ้ำ
แม่มันก็ สายพัฒนางาม
สายพัฒนาจะสูงเท่าไหร่ก็แม่นี่
142
142แต่ว่าเพิ่นอายุเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วนี่
โอ้ หลายแล้ว
ลูกหลายแล้วเนาะ อันนี้เป็นลูกชายเพิ่น
อันนี้ลูกตัวนั่นครับ
โอ้ลูกตัวพุ่นเนาะ มี5ตัว นี่พี่น้องแม่เพิ่นแม่เดิมๆที่แรกๆเลยนะเนาะ
ครับครับแรกๆเลย
นี่พี่น้องแม่แรกๆเพิ่นว่าได้ลูกหลายแล้วล่ะพี่น้อง
อันนี้เนี่ยหลานปักเป็นริ้วอันนี้
โอ้นี่ลูกหลานปัง8 ริ้วเนาะพ่อเพิ่นเป็นลูกปัง นี่พี่น้อง
มัน
เป็นควายผู้
เกือบขี้ตมแล้ว <laughs> มันบ่เป็นตะเบิ่งปานใด
โอ้ควายผู้นี่พี่น้องพูดข้างในผมก็มีอีกข้างในพุ่น ข้างในผมก็แม่สูงคือกัน
แม่ก็สูงคือกันครับแต่ว่าบ่ถึงตัวนี้
โอ้ตัวนี้สูงกว่าแต่ว่าตัวนี้มันอายุหลายเนาะ
ครับ ครับ
ตัวนั้นสิเป็นอายุบ่หลายปานนั้นแนวเดียวกันบ่
แนวเดียวกันครับ
โอ้อันนั้นสิเป็นลูกตัวนี้บ่
อันนั้นเป็นน้องตัวนี้
โอ้น้องตัวนี้
ครับ
แม่เพิ่นไปไสเพิ่นอันตัวนี้ได้แม่เพิ่นมาบ่
แม่เพิ่นก็ขายออก
โอ้ขายออกไปแล้ว โอ้ก็แปลว่าเป็นควายคอกเนาะ
ควายคอกครับ
ควายคอกแต่เฮาอัน เฮาสมเอา
แม่มัน เป็นควายซื้อมาแล้วมัน
เฮาสมยังไว้แม่เพิ่นนี่แม่ตัวนี้ สมแล้วไป
แม่นี่นั่น ยังผสมครับ
โอ้ยังบ่สม นี่เป็นลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นแล้วมีลูกน้อยอีกบ่นี่มีเนาะ
ลูกน้อยก็ตัวใหญ่กว่าตัวนี้
โอ้ตัวใหญ่นั่นเนาะนั่นพี่น้อง
ตัวใหญ่
ลูกน้อยเพิ่น ลูกเพิ่น โอ้ควายแนวเดียวกัน
ครับ
โอ้ยามเลี้ยงเขาก็เลี้ยงไปจังซี่แหละเนาะ
ครับเรียกเป็น
มันอยู่ในเมืองเนาะพี่ในเมืองพี่น้องมันก็เลี้ยงไปตามมัน ที่เจ้าของ
ให้กินเฟืองแน่ล่าม
โอ้แต่ว่าหญ้าบ่ได้ตัดเนาะตาเนาะ
บ่ได้ตัดครับ
บ่ได้ตัดบ่ได้ปลูกหญ้าหรือปลูกบ่
บ่ได้ปลูกครับคิดว่าสิปลูกอยู่
โอ้ นี่พี่น้อง โอ้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ก็รายได้ดีเด้อบ่ตา
ครับรายได้ดีครับอันนี้ก็มันก็กำไร
มีแต่กำไรอย่างเดียว
กำไรทบ3ทบ4แล้วล่ะ
โอ้
ขึ้นมาได้คืนมัน
ทุน
หมดแล้ว
ขึ้นในแต่ที่แรกๆพุ่นเนาะ
ครับ
ลงทุนใหม่ๆลงทุนหลายปานใดตะกี้
ลงทุนใหม่ๆนั่น
สมัยตะกี้สิบ่แพงดอกเนาะ
ตะกี้ก็ซื้อมาแม่นึงก็ ตอนนั้นก็ตัวละ 80,000ก็ว่าแพงแล้ว
สมัยนั้น
ครับ อันว่า 8,000 ก็แพงแล้ว
โอ้ 8,000 ตะกี้เนาะ
ครับผมซื้อน่ะ
อัน
27,000 แม่เดียว
แม่นึงนั่น
ครับ
มาเลี้ยงนั่นกำไรได้3เที่ยแล้ว
โอ้ยสามเทื่อสี่เทื่อแล้ว
เนาะนี่พี่น้อง
ควายได้ซื้อๆทั้งหมดน่ะมัน
โอ้แต่ก่อนเฮาเฮ็ดงานหยังบัดเป็นครู
แต่ก่อนเป็นครูครับ
โอ้ช่วงนี้เกษียณอายุเนาะ
เกษียณมาได้
ได้จักปีแล้ว
17 ปีแล้วครับ
โอ้
ก็เลี้ยงควายตลอด
เกษียณ เลี้ยงควายมาตลอดถ้าเป็นครูอยู่ก็เลี้ยงอยู่
เป็นครูอยู่ก็เลี้ยงอยู่
โอ้ เวลาเลิกสอนนักเรียนมากก็มา
ครับ
เลี้ยง
ตื่นแต่ดึกล่ามงัวล่ามควายแล้วก็ไปโรงเรียน
ไปสอนนัก <laughs> ไปสอนนักเรียน
นี่ละ ครับ
มันที่มีหม่องลามเนาะลามถิ่มไว้ให้แม่บ้านแม่บ้านก็เป็นครูคือกันบ่
ครับ ล่ามโอ้ยมีแต่ครับ
โอ้แม่บ้านก็เป็นครูให้เบิ่งให้ยังเว้นมา
ยังเว้นก็ ผูกอันนี้ละ
โอ้
ผูกปะไว้นี่ละ
ผูกปลาไปเลย
ครับ
น้ำในมันกินใส่บัดหรือมีผู้เบิ่งให้อยู่
แต่ก่อนมันเป็น หน้าอัน
โอ้นั่นเป็น
ผักบ้ง
มันเป็นหนอง
เป็นหนองเป็นผักบ้ง
โอ้ผูกไว้เบิดมือไว้เว้นโลด
ปลูกไว้เบิดมือเบิดเว้น
บ่ยานมันของลงน้ำบ่
ก็บ่เป็นหยังก็บ่เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยัง เทวดาเลี้ยงให้เนาะ
ครับ
<laughs> ฝากเทวดาไว้ ไปอันสอนนักเรียน
ครับ
พี่น้อง เพิ่นมาตั้งแต่พันนาเพิ่นว่ามาอยู่พังโคนก็เลี้ยงควายโลดแต่ขนาดเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยเพิ่นยังเลี้ยง ก็ยังเลี้ยงเท่าคุมื้อนี่เกษียณอายุยังเลี้ยงต่ออยู่
เลี้ยงต่ออยู่
นี่พี่น้อง
ใจมัก
เนาะใจมากมันรักสัตว์พี่น้อง
มักเลี้ยง
เนาะ ก็ได้อยู่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะได้อยู่แต่ว่าเป็นเงินเจ็บเนาะ
ก็ ครับ อันนี้ก็ เงินขายควายทั้งหมดแล้วนะผม
ฮะ อันซื้อที่นี่
ครับ
แปลงนี่ก็เงินขายควาย
ขายควายทั้งหมด
เอาแปลงนั่นก็ซื้ออันเงินขายควายอีกหมองอยู่นั่นก็ขายควายอีก
เงินขายควาย ครับ
หวายมันบ่แม่นสำนึกตัวเลี้ยงควายนี่เนาะ
หน้าทั้งบ้านโนนตาลก็เงินขายงัวขายควายแล้ว
ก็เงินขายงัวขายควายอีก
ครับ
ปาด
ทั้งเงินเดือนกู้สหกรณ์แน่เอานี่แน่ตื้มกัน
เงินแน่ใส่กันเนาะ
ครับ
พี่น้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงมา40 ปีได้ดินได้ดอนได้ไร่ได้นา ก็บ่แม่นแต่เงินขายควายก็เงินเดือนครูนำเนาะใส่
ครับ
ถือว่าได้อยู่ ก็จนบ่ป๋าเนาะตาเนาะ
ถือว่าได้อยู่ ครับ
จนบ่ได้ป๋าถิ่มพุ่นละ
ก็ได้มาย้อนมันนี่ก็เลยบ่ปะ
ก็ได้ย้อนมันก็เลยว่าเลี้ยงไปอีก
ครับ
แต่ยังสิเลี้ยงไปอีกอยู่
เลี้ยงไปอีกอยู่
บ่ได้เศร้าง่าย
โอ้บ่เซา
<laughs> แล้วมันได้เนาะ
เฟื่องก็สั่งมาเรื่อยมื้อนี้ก็สิมาส่งอยู่
เฟื่อง
ครับ
นี่พี่น้องแต่ว่าหลักๆสวนหญ้าเฮาหันบ่มีเนาะเคยตัดหญ้าบ่ตาให้กินหรือบ่ได้ตัดลามอย่างเดียว
ลามอย่างเดียวครับแต่ก่อนก็ปลูกหญ้าเนเปียอยู่ครับผม
โอ้อยู่สวนเจ้าก่อนปลูกหญ้าเนาะ
ครับแล้วนี่ปลูกหญ้าเนเปียเบิด
บัดนี้มาถม ในสวนสองสวนนี่
ครับ
อันนี้เฮียนลูกสาวพี่น้องเฮียนลูกสาวเพิ่น เฮียนลูกสาวเพิ่นหลังบ่ใหญ่เป็นลูกสาวก็เป็นครูบ่
เป็นคู่ลูกชาย
ลูกชายก็เป็นครู
สองคนก็เป็นคู่
โอ้เป็นลูกโทษนะครับลูกเจ้าคน
ลูกสามคนครับ
ลูกสามคนเป็นครูเบิด
ครับเป็นคู่เบิด
ก็เงินอันขายควายขายงัวนี่ล่ะส่งเรียนก็ได้สมัยนั้น <laughs>
ได้นำอันนี้แหละครับ
ได้ทำนี่ล่ะเนาะบ่ได้ดูถูกบุญคุณมันเนาะ
ครับโอ้ย
โอ้เนาะแม่นพี่น้องหลายคนอยู่เห็นก็ได้ให้ได้หน้า ได้สิ่งได้ของน้ำมันหลายอยู่พี่น้อง ก็ยังเป็นตนเป็นตัวคือเก่าเนาะ
ครับ
พี่น้องพุ่นอีก3ตัวอยู่พุ่น3ตัวอยู่เฮือนเพิ่นแม่นงัว เทิงงัวเทิงควาย
แม่นงัว ครับ
เนาะ
ควายห้า
ควาย 5งัว8
งัวแปด 13
เฮานี่อันเลี้ยง ลูกส่วนลูกก็ได้ลูกสอนโรงเรียนเนาะ
ครับ ผมได้ละเลี้ยงเอา
โอ้ตาก็ยังร่างกายแข็งแรงดีอยู่
ครับก็อาศัย
ก็พอไปพอมาเนาะตาเนาะ
ขี่ซาเล้งนี่ล่ะ
โอ้ขี่ซาเล้งเนาะ
ซอยนำ จอดซาเล้งไปลาดไปนั่น
โอ้มื้อนี้พี่น้องอยู่มีสองหม่องอยู่พุ่นก็อยู่หน้าบ้านดอนตาลพุ่นก็มีอีกควายงัวอีกอยู่ในบ้านก็มีทั้งงัวทั้งควาย ผู้เฒ่าอายุ60หรือ 70 77พี่น้อง
77
เลี้ยงควายคนหนุ่มคนแน่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ร่างกายเฮายังแข็งแรงยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยเฮ็ดเด้พี่น้องผู้ใดอย่าไปอยู่ซื่อๆเด้เนาะ
เฮ็ดจั่งซี้ก็มีความสุข
มันก็มีความสุข
ค่ำมื้อค่ำเว็น
เนาะ
นอนไว
ไปเบิ่งได้คุยนำมันเนาะเห็นมันกินหญ้าก็มีความสุขเด้เนาะ
ครับ โอ้ยมีความสุขครับเบิ่งกินยามันอ้วนมันอันนั้นก็มีความสุขเลย
นี่พี่น้อง มันอ้วนมันพี่ก็มีความสุขได้ลูบได้คำ ก็บ่ได้ขายคุมื้อโดนๆได้ขายแต่ว่าเป็นก้อนเนาะเป็นก้อนได้เทื่อละ
ครับ
40,000 50,000 พุ่นเด้เนาะขายแต่ละเที่ยนี่
ครับฮ้าย พูดแล้วครับ
คันขายสองตัวก็ได้ 60,000 พู้นแหล้ว ตัวละสามก็ได้
<laughs>
คู่มื้อนี้มันแฮงแพงงัวควายคู่มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ
พอนั่นอยู่
ผู้ใดสน ผู้ใดอยากเอาเป็นตัวอย่างก็เป็นได้พี่น้อง เอามาเป็นตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าครูว่าครูบาอาจารย์ คนธรรมดาก็เลี้ยงได้เด้อพี่น้อง เลี้ยงควายนี่ ขอแต่มีที่จักหน่อยเนาะ
ครับ
มีที่จักหน่อยก็เลี้ยงได้เด้อพี่น้องเด้อ
ที่บ่มีที่ก็ซื้อเฟืองมาให้มันกิน
เนาะ ซื้อเฟืองมาให้กิน หาอาหารมาให้มันกินเอาเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ